สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็นดวงแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเนาะไม่สามารถไปเจาะจงใครได้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานแรนดอมพลังงานโดยรวมนะคะเนาะไม่สามารถไปเจาะจงใครได้นะคะ วันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อนะคะ มาดูพลังงานของคนที่มีของมีองค์ จะมีลักษณะใดตรงกับคุณหรือเปล่า ถ้าตรงกับคุณแสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของคุณกันเลยนะคะ Energy 3 ใบ พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไร พี่หมอขอ 3 ใบนะคะเนาะ พี่หมอขอ 3 ใบนะอู้ The Empress The Empress ขึ้นมาเลยนะทุกคนนะ โอ้ Two of Wands นะคะ อุ้ย Knight of Swords ขึ้นมา พลังงานของคุณเป็นคนที่แบบว่า คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรืออีกอย่างหนึ่งต้องเรียกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เก่งมีความสามารถแล้วก็สามารถที่ว่าเกิดมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทุกข์จะยากลำบากแสนเข็ญหรือตั้งแต่แรกเกิดของคุณเนี่ย อาจจะมี ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้หวือหวาหรือไม่ได้อะไรก็แล้วแต่แต่คุณสามารถผลักดันชีวิตของคุณให้มันมีความรุ่งเรืองขึ้นในวันข้างหน้าหรือ ตัวคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณทำแล้วก็มันจะมีความงอกงามเจริญรุ่งเรือง โดยที่คุณอาจจะตอนเนี้ยอาจจะเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณชอบหรือสิ่งที่คุณเลือกมันจะตรงกับ สิ่งที่คุณรักอะไรประมาณเนี้ยถ้าคุณทำแล้วมันจะได้ผลตอบรับที่ดีคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มีหน้าที่การงานการเงินหรือสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักแล้วคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาด้วยนะไม่ว่าจะเกิดมาในสถานที่ใดยังไงก็แล้วแต่ชีวิตจะผ่าฟันอุปสรรคอะไรมาก็แล้วแต่แต่เชื่อเถอะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะคะแล้วก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะตัวของคุณเป็น The Empress The Empress เป็นคนที่ใจดีมีเมตตาแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีแล้วก็พร้อมแบ่งปันช่วยเหลือเป็นพี่ชายใจดีน้องสาวใจดีเป็นคนที่ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตอะนะตรงเนี้ยคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆสองไม้หมายถึงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ก้าวไกลมองการไกลแล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจา ได้ดีตรงเนี้ยนะเป็นคนที่นักเรียนรู้เป็นคนที่ชอบหาความรู้หาประสบการณ์เป็นคนที่ ชอบให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ดีคุณเป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาหรืออะไรประมาณเนี้ยได้ตัวของคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้เป็นคนที่ขยันอบอ้อมอารีแล้วก็มีน้ำใจนะคะแล้วก็พลังงานโดยรวมของคุณเลยอะนะ ได้ Knight of Swords ขึ้นมาแสดงว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความ active เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วคุณจะทำให้สำเร็จแล้วก็จะไปให้ถึง ไปให้ได้ เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเอง เป็นคนที่แบบว่าไม่หยุดนิ่งในชีวิต เป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วก็ขวนขวาย เป็นคนที่แบบมุทะลุดุดันได้ในบางเวลาเนาะ ตัวของคุณนะ เป็นคนที่แบบว่าถ้าเจออะไรแล้ว คุณจะต้องผ่านไปให้ได้ ต้องทำให้ได้ด้วยตัวของคุณนั่นแหละนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ คุณมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความเข้มแข็ง รักในศักดิ์ศรีอยู่ในตัวของคุณ แล้วก็คุณก็ยังพร้อมไปด้วยความเมตตา จิตใจเมตตา จิตใจดี พร้อมอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้คน แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ เป็นคนก้าวหน้า แล้วก็เป็นคนขยันในหน้าที่การงาน ชอบให้คำแนะนำคำปรึกษากับผู้คนได้ดีนั่นเอง อันนี้คือพลังงานของคุณนะ คือพลังงานของคุณ 3 ใบนี้เนาะที่พี่หมอพูดมานี่คือพลังงานของคุณ energy ของคุณ ตัวตนของคุณนะ และพี่หมอจะขอดูว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีองค์มีของหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะโอ้ The Tower ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยเห็นไหม คุณเป็นคนที่อาจจะ ตั้งแต่แรกเกิดของคุณน่ะ <clears throat> หรือว่าในชีวิตของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ชอบเห็นสิ่งลี้ลับนะ ไม่ว่าจะมาในด้านใดก็แล้วแต่ คุณมักจะผูกพันหรือมักจะเจอ หรือมักจะอยู่ใกล้สถานที่วัดวาอาราม หรือใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่แบบว่าโรงพยาบาล หรือสถานที่แบบ <clears throat> ใกล้ๆกับ ป่าชงป่าช้าหรืออะไรได้เนี่ย มันอยู่ในสถานที่แบบเนี้ย หรือไม่งั้นคุณก็อาจจะได้เรียนโรงเรียนวัด หรืออยู่กับโรงเรียนวัดที่ขึ้นชื่อว่าวัดอะไรประมาณเนี้ยนะ คุณหรือไม่งั้นนะ อีกอย่างหนึ่งพี่หมอจะต้องทายอีกอย่างหนึ่งว่า คุณเนี่ยน่าจะเจอกับพลังงานลี้ลับตั้งแต่วัยเด็กอะ เออ นะ เพราะมันเป็น The Tower ขึ้นมา The Tower คือไพ่ชุดใหญ่พลังงานแบบเนี้ย มันเป็นพลังงานที่แบบคนที่ชอบเรียนรู้หรือชอบอยู่ในสายของด้านจิตวิญญาณ หรือคุณเนี่ยมีองค์มีครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนที่ชอบสะสมพวกเครื่องรางของขลังของเก่า พระเก่า หรือเป็นอะไรที่แบบว่าสายมูเตลู หรือเป็นอะไรที่แบบว่าชอบในสิ่งพลังงานลี้ลับอะ เป็นคนที่มีองค์มีของ เป็นคนที่ชอบอยู่ในสิ่งลี้ลับ หรือศาสตร์ลี้ลับ หรือพวกที่ชอบเห็นภูตผีวิญญาณนั่นแหละนะคะ คุณมีองค์มีของ คุณมีพลังงานเหล่านี้ ถ้าใครฟังแล้วตรงนะ สามารถฟังต่อได้ แต่ใครไม่ตรงสามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้เลยเนาะนะคะ คุณมีองค์ แล้วก็ชอบสะสมของเก่าวัตถุมงคล ในด้านการค้าขายวัตถุมงคลได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าสายมู หรือเชื่อในศาสตร์ลี้ลับ สื่อวิญญาณอะไรแบบเนี้ย คุณมีองค์นะ สะสมของเก่า พระเก่า พระเครื่อง เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลได้เนาะนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบ เนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนที่ตรงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ชอบสะสมเนี่ยมีองค์มีของมีองค์พระมหากษัตริย์ด้วยเป็นองค์คู่บ้านคู่เมืองหรือเป็น พระนเรศวรก็ได้นะองค์กษัตริย์องค์นักรบอะไรประมาณนี้เป็นได้นะพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่รัศมีได้นะพระแม่โพธิ์ศพได้พระแม่คงคาได้พระแม่ธรณีได้ หรือ คุณนับถือบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายก็ได้เป็นองค์พระมหากษัตริย์ก็ได้นักรบแล้วก็จะมีสายของ เพศหญิงได้นะเจ้าแม่หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยได้เนาะพี่หมอดูถึงพลังงานแล้วก็สะสมเครื่องรางของขลังเป็นคนที่สื่อกับวิญญาณหรือชอบในด้านเนี้ยในศาสตร์ลี้ลับหรือด้านเนี้ยเนาะเห็นไหม แล้วบางคนนะบางพลังงานพี่หมอต้องบอกว่าคุณบูชาสายพญานาคราชด้วยพญานาคด้วยต้องมีด้วยเนี่ยเห็นไหม พระแม่คงคานะพระแม่คงคาหรือสายพญานาคราชคุณสะสมเครื่องรางของขลังเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจคุณมีพลังงานของศาสตร์ลี้ลับคุณมีองค์คุณมีของถ้าเนี่ยเห็นไหมคุณบูชาคุณเป็นคนลักษณะนี้คุณมีเทพ ประจำตัวของคุณคุณมีครูบาอาจารย์หรือสิ่งที่คุณนับถือคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่ตอนนี้นะพี่หมอเชื่อว่าคุณเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ คุณเจอสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะคะกาลเวลา เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยอาจจะเกิดมาคุณอาจจะเกิดมาบ้านใกล้น้ำติดแม่น้ำหรือตัวคุณเนี่ย ตัวคุณนะพี่หมอต้องอ่านไปว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมี ภูมิแพ้ ขออ่านไปในเรื่องสุขภาพนิดนึงนะอาจจะมีภูมิแพ้แล้วเป็นหนักด้วยนะเป็นภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจผิวเซนซิทีฟแล้วก็ผื่นคันได้ง่ายแต่คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เกิดอีกตำบลหนึ่งที่หนึ่งก็ไปโตอีกที่หนึ่งหรือโยกย้ายตำแหน่งที่อยู่เป็นว่าเล่นหรือคุณเนี่ยมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือคุณอาจจะ เป็นคนที่แบบว่ามีความแกร่งความแข็งแล้วก็เป็นคนที่เห็นสัตว์ลี้ลับหรือเห็นภูตผีวิญญาณกับสิ่งลี้ลับได้ตั้งแต่สมัยอดีตหรือในวัยเด็กพี่หมอว่าคุณน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เลี้ยงดูคุณนะ พาคุณเข้าวัดตักบาตรทำบุญหรือคุณอาจจะชอบในสิ่งลี้ลับโดยตัวของคุณแล้วคุณมีพื้นฐานหรือคุณมี บางสิ่งบางอย่างที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วชาตินี้คุณเกิดมาคุณก็ได้หมกมุ่นหรือได้อยู่กับสิ่งสิ่งนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใดก็แล้วแต่แต่พี่หมอเชื่อว่าคุณจะเชื่อในศาสตร์ลี้ลับหรือสิ่งวิญญาณหรือพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคุณบูชานับถือ สิ่งของพวกนี้ตัวคุณมีองค์นะมีองค์เทพแล้วก็สิ่งที่คุณบูชานับถือเขาได้คุ้มครองดวงชะตาของคุณตอนนี้นะคะเนาะคุณมีองค์มีของสะสมของเก่าพระเก่าพระเครื่องได้นะตัวของคุณเนาะอยู่ใกล้น้ำติดน้ำติดวัดติดวาได้เนาะนะคะตรงเนี้ยเห็นไหม5เหรียญ 5 เหรียญ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินอาจจะใช้เงินเก่ง หรือเป็นคนที่ถ้าไม่ใช้เงินเก่งอย่างเดียวนะ คุณจะต้องเป็นคนที่ใจดี ใจบุญสุนทาน แล้วก็ชอบให้ทานช่วยเหลือคนทุกข์ยากลำบาก หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านเป็นทหารตำรวจ หรือเป็นแพทย์เป็นพยาบาล หรือทำงานเกี่ยวกับประกันสังคมได้ทำงานเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วย ทหารตำรวจได้อะไรประมาณนี้ได้ ก่อสร้างรับเหมาทุบตึกต่อเติมหรือทำงานเกี่ยวกับอะไหล่มือสองได้เนาะแต่เชื่อเถอะว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า ชอบพลังงานนี้มันเป็นส่วนตัวของคุณ คุณชอบให้คำแนะนำกับคนทุกข์อะที่เข้ามาหาคุณ หรือคุณมักจะเจอคนทุกข์บ่อยๆในรูปแบบของความช่วยเหลือ ให้คุณช่วยเหลืออะไรประมาณนี้คุณมีองค์มีของนะเนี่ยเห็นไหม The Magician ขึ้นมาเห็นไหมคุณเป็นคนที่มี Sixth Sense มีลางสังหรณ์คาดเดาสถานการณ์ได้ถูกต้องและแม่นยำเชื่อในเรื่องสิ่งลี้ลับแล้วก็ความปาฏิหาริย์สำหรับตัวคุณอ่ะคุณเป็นคนที่หยั่งรู้ฟ้าดิน เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีเทวดามีองค์เทพประจำตัวคุณคุ้มครองดวงชะตาคุณถ้าคุณเป็นหมอดูคุณจะเป็นหมอดูที่แม่นยำมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันมากับคู่กับตัวของคุณอะ The Magician เป็นคนที่เรียนรู้ไม่สิ้นสุดเป็นคนที่ชอบค้นคว้าหรือเป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์หรือชอบแบ่งปันความรู้ความสามารถให้กับคนอื่นเพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเยอะแล้วเวลาที่มีความรู้ความสามารถเยอะมันจะเต็มในตัวของคุณคุณต้องระบายออกให้ผู้คนได้รับรู้เนี่ยคุณจะมีความสบายใจคุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องศาสตร์ลี้ลับจริงๆมีเทพเทวดาอยู่ประจำตัวของคุณนะตรงเนี้ยพี่หมอบอกเลยว่าคุณมีของมีองค์แล้วก็เป็นคนที่ชอบเชื่อในเรื่องศาสตร์ลี้ลับภูตผีวิญญาณหรือกับ การทำบุญการให้ทานแล้วก็มักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆในชีวิตของคุณนะมาในด้านความฝันนิมิตฝันหรือคาดเดาสถานการณ์ได้แม่นยำนั่นเองนะคะ The Lover ขึ้นมาคุณมีของดีในตัวเอง ของดีในตัวเองตรงนี้คุณมีเมตตามหานิยมด้วยนะมันเป็นไพ่ของ The Lover ขึ้นมาคุณเป็นคนที่ค้าขายหรือจะทำงานด้านใดก็แล้วแต่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จและมีแรงดึงดูดในตัวเองด้วยนะตัวคุณมีเมตตามหานิยมในตัวเองด้วยนะคุณเป็นคนที่มีองค์มีของในตัวเองอะเห็นไหมเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือเมตตามหานิยมไม่ว่าคุณจะค้าขายหรือติดต่อทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มันเป็นแรงดึงดูดอะให้ผู้คนเข้ามาหลงไหลมาเชื่อในตัวคุณอะอะไรประมาณนี้คุณมีของดีในตัวเองอะพี่หมอต้องบอกว่าของดีในตัวเองเนาะ The Lover ขึ้นมาเนาะ เป็นคนที่รู้จักคนมากเป็นคนดังประจำซอยเป็นคนที่รู้จักคนเยอะเป็นคนที่คนเข้าถึงหรือตอบรับในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่าให้คำแนะนำกับคนอื่นแล้วคนอื่นก็มักขอคำแนะนำกับคุณเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้อะ เป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้เป็นคนแนะนำเป็นคนชี้แนะเป็นคนที่แบบว่า แบ่งปัน แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้เพราะว่าคุณเป็น The Empress ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายเทพลังงานให้กับผู้คนหรือคุณจะรับข่าวสารที่ดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่น คือด้านจิตวิญญาณหรือสมาธิศีลสมาธิหรือสิ่งที่คุณเป็นคุณอยู่คุณก็จะแนะนำคนทุกข์คนยากทำอย่างงี้สิอย่างงี้นะ บูชาสิ่งนั้นหรือนั่งสมาธิสวดมนต์นะทำบุญนะอะไรประมาณเนี้ยคุณจะให้คำชี้แนะกับเขาได้พี่หมอขอ1ใบสุดท้ายแล้วกันนะคะเนาะบทสรุปเลย9ถ้วย คุณเป็นคนที่แบบว่าทุกข์ครั้งใดไปกินก็หายเครียดครั้งใดกินก็หายคุณเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินแบบอาจจะใช้เงินเก่งนั่นแหละหาได้ใช้เก่งมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณบ่อยๆคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ มีความสุขในด้านการกินคุณเป็นคนที่มีความสุขในทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่มักได้รับการตอบรับจากผู้คนเยอะแยะมากมายในตัวของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะทำงานในด้านใดก็แล้วแต่ตอนเนี้ยคุณสำเร็จนะแล้วก็มีแรงสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างคุณนะคะมีแรงผลักดันแล้วก็มีองค์เทพองค์เทวาองค์พระมหากษัตริย์หรือสายไหนก็แล้วแต่ที่คุณบูชาเขากำลังปกปักรักษาคุ้มครองคุณให้คุณมีความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มีเมตตามหานิยม ในตัวของคุณอะไรประมาณเนี้ยเนาะนะคะอะถ้าใครตรงนะคะสามารถกดรับพลังงานที่ดีที่พี่หมออ่านไว้ได้เลยแต่ถ้าใครไม่ตรงก็สามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยนะคะเนาะหรือจะฟังต่อก็ฟังได้นะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ